เสนอป้ายกดนับจำนวน 2 หลักตัวเลข 12 นิ้ว สีแดงนะครับ ควบคุมด้วยแป้นกดแบบเมทริก ลากสายนะครับ สายสัญญาณจากกล่องควบคุมนะครับ ยาว 10 เมตร แล้วก็มีช่องต่อกระดิ่ง ต่อออดนะครับ ยาว 2 เมตรครับผม สามารถ กดตั้งตัวเลข ได้ครับ ตัวป้ายขนาด 39 คูณ 39 เซนติเมตรหนา 10 เซนติเมตรครับผม สามารถปรับแสงได้ทั้งหมด 20 ระดับนะครับ เราจะมาเริ่มต้นใช้งานกันเลยนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กตัวป้ายก็จะ แสดงค่าตัวเลข ล่าสุดขึ้นมานะครับ เมื่อลูกค้าต้องการกดเคลียร์เป็น00นะครับ ก็กดที่ปุ่ม A นะครับ เมื่อต้องการกดนับขึ้นทีละหนึ่งนะครับ ก็กดที่ปุ่ม B ครับ นับลงทีละหนึ่งกดที่ปุ่ม C ครับผม ถ้าต้องการกดเลข เป็นจำนวนนะครับ ก็จะกดแล้วตัวเลขจะดันจากด้านหลังเข้ามาเลยนะครับ 2 5 6 7จะดันเข้าไปเลยนะครับ ส่วน สี่เหลี่ยมนี่นะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับแสงครับผม เมื่อกดเข้าไปแสงก็จะสว่างขึ้นมาทีละนิดนะครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็น ปุ่มดอกจันนะครับ ก็จะทำการ เปิดการทำงานของกระดิ่งครับผม กดหนึ่งครั้งเพื่อเปิดแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อปิดครับ ประมาณนี้หรือจะปล่อยยาว แต่ก็ไม่ควรเกิน10 วิครับ การใช้งานก็มีประมาณนี้ครับ